จับตาคู่นี้ส่อรักล่ม หลังฝ่ายหญิงโพสต์ตัดพ้อรัวๆ หรือว่าความรักจะสะดุดซะแล้ว สำหรับคู่รักนางเอกสาว แมทภีรนีย์ คงไทย กับหวานใจทายาทโบนันซ่า อย่างหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์ ที่ตอนนี้เปิดตัวใช้สถานะแฟนมาหลายปี มีโมเมนต์ออกสื่อไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด แต่ล่าสุดคู่รักแมทสงกรานต์ก็ถูกชาวเน็ตจับตาความสัมพันธ์อีกครั้ง หลังเจอพบว่าฝ่ายหญิงมักจะโพสต์ข้อความตัดพ้อผ่านอินสตาแกรมอยู่บ่อยๆ อาทิเช่น ก็ต้องทานข้าวคนเดียว คนไม่สวยก็ต้องคุมงานเอง เหนื่อยหน่อยนะ และภาพข้อความจากหนังสือเล่มหนึ่งที่เขียนถึง สัญญาณแห่งการจากลา อืม แล้วแต่เลย คือคำที่น่ากลัวที่สุด เป็นคำพูดที่บ่งบอกว่าความสัมพันธ์กำลังจะจบลง เพราะไม่ใส่ใจอีกต่อไปแล้ว จะเป็นอย่างไรนั้นอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ